ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอวิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการไฟเย็นพบประชาชน
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ก็ทั้งยิ่งลักษณ์ทั้งทักษิณก็อวยภูมิพลตอนตายเนี่ย
อดีตนายกรัฐมนตรี น้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณในฐานะเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้ถวายงานสนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอดุลยเดช เผยแพร่ครั้งแรกในมติชนรายวันฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะไม่กี่วันที่ผ่านมา
ครับ
ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับตำแหน่งนายกวันที่ ห้า สิงหา ห้าสี่ ทำให้ดิฉันมีโอกาสเข้าเฝ้า หลายครั้ง รัฐบาลดิฉันบริหารประเทศช่วงที่ประเทศไทยประสบปัญหา มหาอุทกภัย เห็นว่าพระองค์ทรงห่วงใยราษฎรเป็นอย่างมาก ทรงหาแนวทางดูแลพระสงฆ์นิกร เรื่องภัยแล้งอุทกภัยห่วงใยพระสงฆ์นิกรมาตลอดด้วยพระปรีชาสามารถด้วยสายพระเนตรที่กว้างไกล และวางแผนจัดการน้ำ นะก็พูดไปนะครับ จนโทษชิบหายไวายวอดตลอดมาเนี่ยผ่านโครงการพระราชดำริต่างๆโครงการระบบ ยิ่งลักษณ์พยายามพูดอวยนะโครงการฝนหลวงซึ่งชิบหายเลยบางทีก็ท่วมทีก็แล้งโครงการฝายชะลอน้ำโครงการแก้มลิงเป็นต้นทำให้คนไทย น้ำแห้งแล้ง
ลุงไปบอกว่า
ท่วมชิบหายหมด
พยายามพูดอวยนี่แปลว่าเขาไม่ได้พูดมาจากใจเหรอครับ
ก็จริงๆมันไม่ใช่อ่ะ คือผมจะพูดจากใจเขานะ นะอันนี้ต้องขออภัยคุณยิ่งลักษณ์ขออภัย
เดี๋ยวเขาโดนคดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็โดน
ในหลวง
ลุง
คดีหรอก
ก็เรื่องของคุณ
ลุงจะไปรับผิดชอบให้เขาไหมครับเนี่ย
ยังไงยังไงนะคุณจะชนะต่อเมื่อคุณล้มมาเท่านั้นนะครับคุณยิ่งลักษณ์ถ้าคุณไม่เชื่อผมเรื่องของคุณนะ นะโครงการสามารถทำให้คนไทยเนี่ยน้ำท่วมชิบหายน้ำแล้งตลอดจนคอสอชอบอกว่าให้เลิกปลูกข้าว อันนี้คือในหลวงครับ
คุณยิ่งลักษณ์เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามาจากตรงนี้
ไม่รู้เรื่องของเขาไงผมจะพูดให้ฟังว่าเรื่องจริงเป็นยังไงจะได้ไม่ต้องตอแหลกัน
แล้วไปบอกว่าความในใจเขา
เดี๋ยวเขาโดนจับขึ้นมาเดี๋ยวลุง
เขาโดนจับเขาจะโดนยึดทรัพย์อยู่แล้ว นะทรงเกี่ยวข้าว ที่แปลงข้าวใส่สูตรครับใช้เคียวทองคำเกี่ยวข้าวทุ่งมะขามหย่อง <laughs> พื้นแผ่นดินแห่ง แล้วกูถามว่าทุกวันนี้นะเกี่ยวข้าวเนี่ยแล้วมาได้อะไรเท่าไหร่ เกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้นะครับขอโทษชาวนาขาดทุนนะ เพราะพระบารมีของใคร ตอนยิ่งลักษณ์อยู่นะมันยังไงแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ ตอนนี้ประเภทที่ว่าเละเทะหมด ปูน้ำตาคลอขึ้นศาล บอกไม่รับความเป็นธรรมอ้าว ไม่รับยังไงว่าเขาในหลวงดีไง <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าคุณปูยังไงกันแน่นะ คุณปูทำใจนะครับนะเจ็ด มาออดอ้อน ไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็มาพรรณนาถึงความดีของในหลวงนะพูดถ้าดิบดีนะ วันนั้นวันนี้เสด็จวันที่ห้าธันวาคมสองห้าห้าสี่พระองค์ท่านเสด็จ ออกมาสมาคมมุกนะ พระนั่งจักรีมหาปราสาท วันถัดมาห้าธันวาคมสองห้าห้า ไอ้ที่ใส่หมวกแดงอะไรเออถือเคสนะ ครั้งที่สามห้าธันวาออกมาอีกห้าหก นะ ออกมาที่หัวหิน พยายามทุกอย่างที่จะทำสร้างภาพ สร้างเครดิต คุณยิ่งลักษณ์พูดว่า ดิฉันโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ท่านทรงงานหนักอย่างเรียกเหน็ดเหนื่อยยึดอำนาจมาโดยตลอดเพื่อราษฎรของพระองค์ทรงมีเขารู้นะคุณไม่ต้องไปกลัวแล้วยิ่งลักษณ์ไงติดคุกร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละผมแถมให้เขาเลย เพื่อราษฎรของพระองค์ ทรงมีพระเมตตาเหมือนพ่อเมตตาลูกเหมือนคสชเนี่ยแหละ ถือเป็นเกียรติต่อวงตระกูลอย่างหาที่สุดจนหาแผ่นดินอยู่มิได้ที่ดิฉันมีโอกาสรับใช้ ฝ่าลงสีพระบาทจนกำลังจะติดคุกอยู่เนี่ยนะ ตราบสิ้นลมหายใจกูจะไม่ลืมว่ามึงทำอะไรกับกูด้วยความจงรักภักดีขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในความทารุณของมึงอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขอฟ้องประเทศว่าที่นายกคสชของภูมิพลนะ <laughs> ทำกับฉันเนี่ย ถามว่า เขาบอกว่านะ ขอฟ้องประเทศนี้อันนี้คนอื่นเขียนนะครับขอฟ้องประเทศนี้ว่าที่ทำกับนายกนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ที่ทุ่มเททำเพื่อชาวนาที่ยากจนได้อย่างไรเป็นการประจานต่อชาวไทยและชาวโลกให้ได้รับความอับอาย คือตรงนี้นะครับ คุณยิ่งลักษณ์ก็ทำไปนะผมก็ไม่ได้ว่านะอันนี้ขออภัยนะครับที่ผมพูดบางอย่างซึ่งมันตรงนะ ผมว่าคุณทักษิณก็คงจะรู้นะ ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนคงรู้ดีนะครับว่าตอนนี้ชาวนาเป็นยังไง นะ แล้วตอนนี้พยายามหาเรื่องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็หาเรื่องลำบากครับ ก็เลยใช้วิธีการแปลกๆใหม่ๆ ไปเล่นงาน ใช้สารพัดวิธี เรียกว่า เหมือนยิ่งลักษณ์ทำให้ประเทศชาติเสียหายเนี่ย แล้วคนไทยก็ซาบซึ้งตอนนี้ซาบซึ้งในหลวงมากเป็นพิเศษ ผมดูทีวีแต่ละวันเนี่ยนะ ค่อนข้างจะ เรียกว่า
สารคดีล้วน
เอียน เอียนเฟมมิงครับคนที่แต่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะนะ
ไม่ใช่เอียน
โคตรจะเอียนเลยครับ วันนี้ขนลุก ภาพประวัติศาสตร์ประชาชน แห่ร้องเพลงสรรเสริญแน่นท้องสนามหลวง แอดทักษะอ่อนสะอื้นพระองค์ท่านเป็นพระราชาผู้มีแต่ให้ให้อะไรครับให้ความพินาศ <laughs> คุณพลอยไพลินร่วมร้องเพลงสมรีคืนนี้เวลาสี่ทุ่มวงไพเย็นไปไหนวะไปช่วยกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเราร้องในรายการก็ได้
หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมคนและทีมงานจัดบันทึกภาพประวัติศาสตร์แสดงความรักอันยิ่งใหญ่ครับ แม่งรักมากยึดอำนาจกี่รอบแล้วความผูกพันความอะไรของประชาชน ท่านในหลวงอยู่ จงยึดอำนาจอีกหลายครั้ง จัดทำภาพยนตร์และวิดีทัศน์สำหรับฉายโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ เออ สถานีวัดต่างๆเป็นการบันทึกเสียงเพลงที่ประชาชนขับร้องสดครับร่วมกับวงดนตรีสยามฟิลฮาร์โมนิกออเคสตราและคอรัสหนึ่งร้อยคนมีอาจารย์สมเถาสุจิกุล เป็นผู้ควบคุมและทีมงานชาตรีเฉลิมยุคล เป็นผู้ถ่ายทำภาพยนตร์นะ เริ่มเวลา ตอนนี้คงเลิกไปแล้วมั้ง สี่ทุ่ม นะ สารพัดที่จะมีครับ ดารงดาราไปกันหมดครับเนี่ย
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือองค์โสมทรงทอดไก่ประธานพสกนิกร
ครับ
<laughs> ที่ร่วมถวาย ที่น่ารักที่สุดคือ
อืมพูดเรื่องหิวเลยครับ
ฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี ยี่สิบเอ็ดก็ไปนะครับประธานกล่องอาหารนะครับถ้าผมอยู่แถวผมต้องไปแน่ๆเลยของฟรี มีน้ำผลไม้หนึ่งกล่องขนมปังหนึ่งชิ้นส้มหนึ่งลูกโดนัท คริสปี้ครีมหนึ่งชิ้นทั้งหมดห้าร้อยชุด ยี่สิบสองไปอีกครับฟ้าหญิงอุบลรัตน์ ประธานข้าวกล่อง มีข้าวเหนียวไก่ทอดลองกองน้ำดื่มโอ้โหสารพัด ยิ่งกว่านั้นบัณฑิตจุฬาน้ำตาไหลพลักพลากในหลวง สมรักสั่งให้รับปริญญาใหม่หลังไฟดับ โอ้ยมันตั้งกี่ปีมาแล้ววะเนี่ยมันลงได้ไง ไม่เท่านั้นนะครับพี่น้องครับลุงปานโยกสามล้อพระราชทานสี่ร้อยกิโลเมตรลุงปานอายุเท่าไหร่ครับ แปดสิบสี่ครับจากบุรีรัมย์สี่ร้อยกิโลเมตรแสดงความอาลัยพระบรมครั้งสุดท้าย
มากรุงเทพนะ
มันจะมาทำหาเออมากรุงเทพครับ
เขาก็มาแสดงความจงรักภักด
เสร็จแล้วไม่ใช่เท่านั้นนะครับไม่ใช่เท่านั้น
ี
ตลอดทางมีนำเงินมามอบให้เพื่อทูลเกล้าถวาย เอาเงินมาให้ลุงปานลุงปานให้ในหลวงครับซึ่งรวยสุดในโลก เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย บาท น่าใช่วงไฟเย็นนะ
เว้ยลุงก็ <laughs> โยนมาลงพวกเราเรื่อยเลย
ทุกวันนี้ ลุงปาน นี่อันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะ ในปานหมื่นโยชน์นามสกุลแปลกไว้หมื่นโยชน์ สี่ร้อยกิโลเมตรก็ยังไม่ถึงหมื่นโยชน์นะครับ โยชน์หนึ่งประมาณสิบหกกิโลนะ ลุงปานบอกว่า หากวันนี้พระองค์ยังมีชีวิตอยู่ผมคงขอนมัสการพระองค์ ขอบุญบารมีของพระองค์ เพราะชีวิตของผมนี้ มีอยู่ไม่กินก็เพราะพระองค์ อย่างรถโยกคันนี้ ก็ได้อบตขอพระราชทานมาได้ทำมาหากิน ฟันของผมที่จะกินข้าวเคี้ยวอาหารได้ ก็ได้พระองค์พระราชทานให้พระราชทานฟันเนี่ย ทั้งพระองค์ยังพระราชทานความช่วยเหลือให้กับผู้พิการอย่างผมอีก ทำให้ผมต้องออกมาแสดงความอะไรด้วยตัวเอง แม้ที่บ้านจะเป็นห่วงใครห้ามก็ไม่ฟัง มีหน้ามืดบ้างระหว่างทาง แต่ก็ด้วยพระบารมีของพระองค์ทำให้ผมมาถึงที่นี้ได้สำเร็จ ผมอยากจะแสดงออกถึงความรักให้พระองค์แทนความเมตตาที่พระองค์มีให้ บุญคุณของพระองค์เอาอะไรมาตอบแทนก็คงไม่มีแล้วอันนี้นายปานพูดนะครับ ไม่เท่านั้นครับพี่น้องครับ นายฮามุดบาเรนอายุห้าสิบแปดปี
ฝรั่งครับ
ฝรั่งครับเขยฝรั่งอดีตผู้จัดการใหญ่ด้านวิศวกรสัญชาติเยอรมัน สามีนางนิดเบเรนอายุสี่สิบสามปี อยู่บ้านคำฮีนะครับ
บ้านคำฮี
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนายฮาร์ดมุนแต่งกายด้วยเสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสวมรองเท้าแตะ และล้อเลื่อนแบบ ลากตามนะครับ ที่เอาไว้ขนเต็นท์เสื้อผ้าน้ำดื่มรวมทั้งแขวนพระบรมฉายาลักษณ์อันเบ้อเร่อนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิอดุลยเดชไว้ที่หน้าอก แขวนไว้ทำไมวะเนี่ยออกเดินเท้าจากบ้านจุดหมายไปทางกรุงเทพครับ
เดินเท้าจาก
เพื่อถวายสักการะ อยู่แถววันไหนวะเนี่ย
ยโสธรไป กรุงเทพเลย
ยโสธรเออธรรมดาคุณยาน่าจะเอาบ้างนะ
อืม
จะได้ดัง
เมื่อดำหมดนะครับร้อนช่วงนี้
ต่อเวลาชาวบ้านนี่มากันใหญ่แล้วก็ผู้ผู้ว่านะครับเออนายกสมาคมกาชาด เออก็เลิกมากครับมานะครับ นอกจากนี้นะครับ ฟิล์มรัชภูมิครับโตคงทรัพย์เดินทางมาแจกข้าวเหนียวไก่ทอดยาหม่องให้กับประชาชนนะครับ ฟิล์มกล่าวว่า คนไทยเศร้าโศกกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ผมอยากจะมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้รู้ว่า ยังมีกลุ่มศิลปินที่ตกงานช่วงนี้
ไม่ใช่
เอาไป
เฮ้ย
อาศัยเป็นดินไทย ด้วยกันมาเป็นกำลังใจอยู่ด้วยครับยังไงขอให้พ่อหลวงรีบๆยกเลิกการเอ้ยไม่ใช่แล้วครับ
อืม ผมว่าถ้าเกิดคุณลุงอ่านศิลปินหรือดาราครบทุกคนนี่คงหมดเวลารายการแน่นอนครับ
คือเอาง่ายว่ากระแสอวยโดยโดยเหล่าเซเลบเนี่ยก็คือจะโหมกระพือขึ้นมาดัง
คุณคุณเนี่ย
แน่นอนครับ
ที่สุดในช่วงนี้
ตอนนี้ศิลปินนักดนตรีแต่ง
ก็
ใครอยากดังแต่ง
เพลง
ไม่ใช่
เพลง
แต่งเพลงเกี่ยวกับในหลวงภูมิพลนี่เพียบเลย
ยี่สิบสองตุลาคมนายวิกรมกรมดิษฐ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มอมตะนักคิดนักเขียนชื่อดังโพสต์ภาพแสดงข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัววิกรมกรมดิษฐ์ เกี่ยวกับเหตุการณ์ประทับใจว่า ได้เดินทางไปแจกริบบิ้นดำที่ท้องสนามหลวง เมื่อเย็นวานนี้ผมได้ไปเดินแจกริบบิ้นดำที่ท้องสนามหลวงผมถือตะกร้าใส่ริบบิ้นเดินไปแจกมีผู้คนมากมายรับริบบิ้นอย่างเหลือเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเด็กจนถึงคนสูงอายุล้วนเดินเข้ามาหาผมในเวลาหนึ่งชั่วโมง ผมแจกริบบิ้นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นหมดเลย เดิมผมสั่งทำเพียง สองถึงสามร้อย ชิ้น อันนี้คือวิกรมกรมดิษฐ์นะครับ
ครับ
แต่ตรงกันข้ามมีเด็กคนหนึ่งซึ่งมันแปลกประหลาดมากฟลุกเดอะสตาร์ประกาศสละหนึ่งแสนช่วยยิ่งลักษณ์
ใช่
อันนั้นมันข่าวเก่าอะครับ
ไม่ใช่เก่าครับทีแรกผมคิดว่าเก่า เขาย้ำว่าปีที่แล้วปีนี้เขาก็ทำต่อครับวันนี้เองนะครับ ผมไปดูเฟซบุ๊กวันนี้เองยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อ๋อ
ปีแล้วเขาก็สู้ครั้งหนึ่งปีเขาบอกว่าผมยืนยันหมื่นหนึ่งปีนี้เอาแสนหนึ่งเลยครับ
ประกาศหมื่นหนึ่ง
ถวายยิ่งลักษณ์สู้กันในหลวงให้ไม่ใช่
ไม่ใช่ถวายยิ่งลักษณ์
อ๋อเลยขอโทษขอโทษ
ไม่ โอ้ยลุงไปโอ้ไปว่า
ขอโทษขอโทษข้าพเจ้าสมควรตาย
ยิ่งลักษณ์เป็นเจ้างั้นอ่ะ
พัชระธรรมนหรือฟลุกเดอะสตาร์โพสต์เฟซบุ๊กตนเอง ขอบริจาคกันหนึ่งแสนบาทให้อดีตนายกยิ่งลักษณ์ หากถูกตัดสินว่าต้องชดใช้ความผิดในคดีทุจริตจำนำข้าว
สามหมื่นห้าพันล้าน
คดีนี้ศาลฎีกาแผนกหาเรื่องนักการเมือง ได้สืบพยานจำเลยนัดที่ห้าแล้วรวมถึงยิ่งลักษณ์เปิดเผยว่ากระทรวงการคลัง ส่งคำสั่งทางปกครองเรียกค่าเสียหาย สามหมื่นห้าร้อย ล้านบาท
ห้าพันล้าน
สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทลดเร็วเกินขอโทษนะครับ
ลดไปสี่หมื่นนะ
เฮ้ย
ไปสี่หมื่นห้าเลย
แบ่งให้ผมบ้างนะรับรองยึดอำนาจสำเร็จ
โอ้ยลุงก็
ผมเอาแค่ สามพันห้าร้อย ล้านผมบอกคุณยึดอำนาจสำเร็จแน่ไม่เชื่อลองดู
อ๋อนี่ต่อให้หมื่นหนึ่งเลยไหม
ผมไม่เชื่อ
ผมคิดแค่สิบเปอร์เซ็นต์ สามพันห้าร้อย ล้านประเทศนี้จะมีอะไรวะ มันมีคนกี่คนที่เป็นปัญหา
มันง่ายอย่างนั้นเขาก็ทำกันไปนานแล้วหรือเปล่าลุงถ้าเกิดใช้
โอ้ถ้ามันง่ายงั้นมันก็ทำนานแล้ว
มันไม่คิดจะทำมันกลัวมันยิวไง
สามพันห้าร้อยล้านปฏิวัติประเทศได้เนี่ย
มันยิวเนี่ยมึงกระทืบเยอรมันก็ตายมันมีลูกปืนกี่ลูก กระทืบมันนะมึงมีเกิดไอ้ไม่แล้วมึงไปก่อนเถอะวะมันก็อย่างนี้แหละครับ
งี้ถ้าเกิดเขามีตังฝ่ายนู้นมีตังมากกว่าสามพันห้า กี่เท่าไม่รู้เขาก็จ้างมาปฏิวัติใหม่ได้เรื่อยๆเลย
คือมันรู้ว่าคนไทยไม่ไม่ต้องอย่างนั้นหรอกคนไทยนะมึงทำดราม่าโอ้อย่างนี้ มันมีคนหนึ่งผมเคยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะวันที่ห้าธันวา คนมากันตึงเลยผมคุยกับรุ่นพี่เขาบอกว่า กลัวมันลำบากกว่าคนไทยแม่งห้าธันวามาเยอะขนาดนี้จะปฏิวัติได้ไงวะ คนไทยควายมันเยอะก็ไม่เป็นไรก็คือ เขาก็มาดูไฟแล้วครับพี่อย่าคิดอะไรมาก
ว่าเขาเป็นควายอีกโหลุงก็คนเราก็เชื่อแตกต่างกันไม่ได้ครับ
คือขอขอขอโทษควายคือไม่สู้นะ อันนี้อันนี้ผมก็เป็นคนหนึ่งผมก็ด่าตัวผมเองนะครับ ทีนี้มีคนถามเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาบอกว่าผมแปลภาษาไทยแล้วกันนะเขาบอกโปรดตอบเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนึง หลานของในหลวงเนี่ยนะที่เพิ่งสวรรคตไปเนี่ย ตอนนี้ อยู่แล้วก็ทำงานที่ไมอามี่ฟลอริดา นะครับเป็นหมอคนหนึ่งเป็นหมอนะ เขาบอกว่า ทำไมถึงไปงานศพของปู่ไม่ได้
อ๋อ
ให้บอกผมด้วย เขาเขาถามทางวงไฟเย็นนะครับ
ไม่ไม่ใช่แล้วครับ
ผมก็ผมก็ตอบอย่างนี้นะครับ ตอบเป็นภาษาอังกฤษจะฟังภาษาอังกฤษไหม เอ่อผมตอบเขาว่าสุจารินี Mother of the Four Princes สุจารินีเป็นแม่ของ ฟ้าชายทั้งสี่องค์เนี่ยนะ ครั้งหนึ่งเคยถูกจับที่สนามบิน ที่อังกฤษเข้าใจว่าจะเป็นฮิตโธร เกี่ยวกับการขนยาเสพติดนะครับ นะ
มีหลักฐานหรือเปล่าครับ
มันไม่มีมันเป็นข่าวคุณไปอ่านใน The King อ่านเยอะแยะเลยครับที่จริงรายละเอียดมีเยอะนะไปไปค้นดูได้ ภูมิพลก็เลยสั่ง ให้ครอบครัวราชวงศ์ทั้งหมดเนี่ยอย่าไปยุ่งเกี่ยวหรือติดต่อกับครอบครัวของสุจรินีหรือยุวธิดาเป็นอันขาด เพื่อให้ราชวงศ์เนี่ย ไม่ไปเกี่ยวพันกับคดียาเสพติดนั้นนะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเจ้าชายทั้งสี่
กลับพระนครไม่ได้
กลับไม่ได้เลย
อนาคตจะกลับได้ไหม
อ่าลุงคิดว่าอนาคตจะกลับได้ไหม
กลับได้ครับถ้าเป็นสหรัฐกลับได้ถ้าไอเสียพวกนี้ตายห่าหมดกลับได้
อ้าวแล้วถ้าเป็นรูปแบบอ่าสมมติสมมติพ่อของเขา
แล้ว แล้ว ถ้าเกิดเสี่ยขึ้นแล้วเสี่ยเขาอยากอยากจะให้ลูกกลับมา
ขึ้นสู่อำนาจ อ่า
กลับมาแฉ
ได้ไหม
ได้ไหม
มันดิกลับมาแฉว่าแม่มึงอะนะยัดเฮโรอีนให้แม่กู
คิดว่าลูกเขากล้าแฉเหรอครับ
ไม่หรอกลูกเขาไม่นั่นทำอย่างนั้นหรอก
แฉก็มีหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ไม่มีตอนนั้นตอนนั้นก็ลบกันแล้วคืออย่างนี้นะครับ คุณต้องเข้าใจนิสัยของเสียนะ เสียเป็นผู้ชายที่เป็นแบบอย่าง ฝรั่งเรียกว่าพิมพ์
ครับ
คนไทยเรียกว่าแมงดา
เฮ้ย
คือเอาเปรียบผู้หญิงอ่ะ มันมีลูกแล้วมันทิ้งลูกทิ้งเมียนะ มึงจะอ้างว่า กรณีเห็นใจครับว่า ยุวธิดาเนี่ยถูกกล่าวหาว่ามีชู้กับ อย่าไปเอ่ยชื่อนะตอนนี้ติดคุกอยู่
พาพัด อ่าอ่าอ่าไม่เอ่ยไม่ใช่
เออพลตำรวจเอกเอ้ยพลอากาศเอก
เอ้ยจะไปเอ่ย
ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยยศนะครับ
โอเค
ระดับสูงมากเป็นครูสอนเครื่องบินให้เสีย ติดคุกอยู่ทุกวันนี้นะครับยังโดนแกล้ง เอาเอาข้าวเนี่ยฮะราดกับพื้นแล้วให้กินกับพื้นนะครับ ไม่เชื่อคุณไปถามสุรชัยสมบัติเจริญดูก็ได้
ไม่ใช่สุดท้ายไหนล่ะ
ไม่รู้หนึ่งหนึ่งสองที่ติดคุกหนึ่งสองเขาเล่าให้ผมฟังนะฮะผมก็ไม่เชื่อนะ ไอ้เรื่องแบบนี้นะ เขาด่ามากหาว่าไปมีชู้แต่ที่จริงก็คือเรื่องยาเสพติดนะครับ แล้วก็มีข่าวลือว่า มีการฝากแล้วก็ยัดของไปให้เพื่อให้ไปจับเพราะเขาต้องการจะกำจัดยุวธิดา แล้วยุวธิดาเนี่ยเขาเชื่อว่ายุวธิดา ไปทำเสน่ห์ พระแถวฝั่งธนทำเสน่ห์ให้ผมไม่อยากจะพูดชื่ออะไรนะและให้พระอีกองค์หนึ่งไปแก้เสน่ห์
อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
เออไปเอาขนตรงที่ไหนที่หนึ่งกันนะเผาให้เสียกิน
เออ
<laughs> อันนี้อันนี้เขาเล่าผมก็ฟังผมผมไม่เชื่อ
อ๋อเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่ามานานมาแล้วใช่ไหมฮะ
คนแก่ๆแถววัด แถวตลิ่งชันน่ะนะเออผมบอกกว้างๆก็อย่าไปบอกชื่อวัดเลยพระเพิ่มเขารู้หมดนะ
อ่าอ่าอ่า <laughs>
ให้พระองค์หนึ่งไปแก้ครับเขาเชื่ออย่างนั้น คุณอย่าคิดว่าคนพวกนี้เขาฉลาดนะเขาเชื่อเรื่องพวกนี้หมดนะครับ เชื่อเรื่องพิธีกรรมไสยศาสตร์มันถึงต้องไว้ทุกกี่วันกี่วันซึ่งชาวบ้านชิบหายมันไม่สนใจ มันสนใจคุณจำได้ไหมก่อนประกาศ ภูมิพลตายหนึ่งวันเนี่ยนะให้ใส่ชุดสี อะไรชมพูฮะ
ชมพู
ชมพูแล้วก็สวด
สวดมนต์
สวดพดชงพดแฉ่งสวดไปสวดมาตายเลย แสดงว่าแต่เขาก็ยังเชื่อครับแล้วก็ส่งเสด็จ เขาถือว่าการที่ประชาชนมาไว้ทุกข์เนี่ยมันได้ไหลต่อข้อที่หนึ่งนะเขาเชื่อว่าจะช่วยส่งสู่สวรรค์ นะสวดมนต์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 ถือพลังจิต อันที่สองก็คือว่าจะเป็นการกดทับครับ กดทับฝ่ายประชาชนให้รู้สึกว่าไม่ไหวเว้ยคนแม่งดำหมดเลยไอ้เพลงไฟเย็นดำดำใส่เสื้อดำมันดำกันหมดแล้วทำไงดีวะ
โอ้ยอันนั้น
ไม่ดำจะกระทืบ
มาก่อนตั้งนานเป็นปีแล้วครับแล้ว
ใช่คือมันแปลงวิกฤตเป็นโอกาส ถ้ามันตายเมื่อไหร่ลุกขึ้นลุกขึ้นบ้านลุกขึ้นลุกขึ้นมันก็กระทืบอยู่ทุกวันนี้นะใส่สีอื่นยังไม่ได้เลย กลัวกันหมด เพราะฉะนั้นในการสู้ผมถึงบอกว่ามันแปลงวิกฤตเป็นโอกาสถ้ามันฉลาดนะ ของเราก็แปลงโอกาสเป็นวิกฤตครับ คือโอกาสของเราตอนนี้แต่เราแปลงเป็นวิกฤตเฮ้ยอย่าเลยมันตายไว้กระแส เฮ้ยเดี๋ยวเสียขึ้นเว้ย คือเราก็ดึงไปเรื่อยๆนะ ไอ้การต่อสู้สงครามเนี่ยมันไม่มีคำว่าเป็นธรรมมันอยู่ด้วยใครจะเก่งกว่าใคร ใครใช้โอกาสกว่าใครอย่างพวกเรานี่ พวกเรานี่ค่อนข้างนิ่งนะครับอยู่ก็ด่าไปกูก็ยิ่งด่า
อ้าว
คือกูอาสาอย่างเดียวเสียจะทะเลาะเป็นไหมกูไม่สนใจกูจะล้มมึง
ไม่ไม่กลัวเขาหาด่าคนตายเหรอลุง
ไม่เป็นไรระบอบยังอยู่ ถ้ามึงอยู่กูจะไม่ด่าขนาดนี้นะมึงตายแล้วเนี่ยทำให้คนตกงานเท่าไหร่มึงปิดสามสิบวันงดบันทงบันเทิงตอนนี้มีข่าวว่าทัวร์ญี่ปุ่นชุดแรกมาแม่งสั่งไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหมดเลยให้ใส่ชุดดำอ่ะ
แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกเนี่ยก็พระองค์ไม่อยู่ตอบโต้ลุงได้แล้วลุงก็ด่าอยู่ฝ่ายเดียวด่าอยู่ฝ่ายเดียวดิไม่เป็นธรรมเลย
ทำไมจะตอบโต้ไม่ได้ทุกวันมึงให้เหรียญทองให้ไพบูลย์คุ้มฉายา ใช่ไหมมึงให้ทุกคนมาจัดการพวกกูจริงไหมออกมาจะงุ้ยข่มขู่สารพัดปิดวงปิดเว็บวันนี้ก็เรียกไอ้ Google YouTube ไป ไปอบรมอีกแล้วเนี่ยนะขอความร่วมมือกับ YouTube Google ขอโทษนะคนรักในหลวงมึงจะเรียกไปทำทุตีนอะไร
ครับ
คนรักในหลวงเนี่ยครับผมพูดมีความจริงคนก็เก็บไว้ใช่ไหมมึงมาปิดนู่นปิดนี่มึงแน่จริงมึงให้กูพูดเถอะวะ
ทุกวันนี้ก็โดน report ชิบหายแล้วครับ
ครับ
ไม่ใช่มึงก็ทำแข่งกับกูดิ YouTube ก็มีมึงก็ไปเปิด channel
เขาแข่งทำไมเขามีอำนาจปิด
ฮะ
เขามีอำนาจปิดในประเทศเขาก็
เดี๋ยวอนาคตมี single gateway ก็ปิดเองเลย
เออเขาก็ปิดได้ทุกคลิปเลย
ก็ไม่เป็นไรเพราะนั้นช่วงนี้ต้องรีบด่าจริงไหมจอม
โอ้ย
ต่อเป็น single gateway
มาอะไรของผมเนี่ยลุง
มึงต้องด่าตุนไว้ก่อนดิ
โอเคครับงั้นช่วงแรกเอาแค่นี้ก่อน
อ่าเดี๋ยวพักไว้ช่วงหนึ่งลุงครับพาคดีมาเรื่อยเลยนะครับก็เดี๋ยวช่วงหน้าพบกันอีกช่วงหนึ่งกับลุงสนามหลวงครับผม
ไฟเย็นพบประชาชน